ความจำเป็นที่เราต้องเดินทางฉันมีเหตุผล กี่วันสุขล้นถึงวันต้องจากเพิ่งรู้การเฝ้ารอนั้นมันว่างเปล่า แค่ไหน วันเวลาผ่านไปปฏิทินนับวันเปลี่ยนผันแต่ในใจฉัน
เต่ามานี่มานี่ก่อน เออหน้ามาเถอะนะ นี่ไอ้เต่าแกไม่รู้จริงเหรอวะ ว่าพี่ฟางเขาเป็นอะไรอ่ะทำไมถึงต้องมานั่งคนเดียวทุกคืนวันวาเลนไทน์แบบนี้วะ
ไม่รู้อะ
เอ้า ไม่รู้แล้วแกไม่อยากรู้หรือไง
เออใช่แกอยู่ร้านนี้มาตั้ง3 ปีแล้วนะเว้ยไม่อยากรู้เหรอ
ไม่อยากอะ
ไอ้ฉันอยากรู้เว้ย
ก็ถ้าแกอยากรู้แกก็ไปถามเขาเองดิวะ
แกอยู่ร้านนี้มานานกว่าพวกฉันนะเว้ย
เพราะฉะนั้นแกนั่นแหละต้องเป็นคนถาม
เอ้ยก็ฉันไม่อยากรู้อ่ะ
แต่พวกเราอยากรู้
นี่ พวกแกสองคนเป็นอะไรเนี่ย วันนี้ทำไมดูสนิทสนมกันเป็นพิเศษปกติฉันเห็นพวกแกตีกันทุกวันมีอะไรจะบอกหรือเปล่า
นี่ก็บิดแต่เขารู้เลยเนียนๆสิ
เอาเป็นว่าเรื่องของพวกฉันน่ะมันซับซ้อนเกินจะอธิบายเอาเป็นว่าตอนเนี้ยฉันอยากรู้เรื่องของพี่ฟางมากกว่า
เออใช่คือ ปีนี้วันนี้ฉันต้องรู้ให้ได้เพราะไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยฉันจะได้อยู่สงสัยหรือเปล่าดิ
ก็แน่นอนพรุ่งนี้แกตายแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ระยะสุดท้ายแล้วด้วย จะบ้าเหรอเบาๆก็หมายความว่าปีหน้าเนี่ยฉันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ร้านนี้แล้วก็ได้ฉันจะเอาไปเปิดร้านของตัวเองอะไรอย่างนี้
มีรับลมคมในบ้างแหละเปิดร้านเองบ้างแหละ แล้วแกจะไปเปิดกับใครหรอ
ก็เปิดกับอีก อ๋อ เอ้ยเรื่องร้านนะช่างมันเถอะแกก็รู้เองเลยแหละ
นี่ เอาเป็นว่าวันนี้ตอนนี้ฉันอยากรู้เรื่องพี่ฟางว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นกับพี่ฟางทำไมถึงต้องทำแบบนี้ทุกปี
ใช่
ถ้าแกไม่ได้รู้แล้วแกจะตายไหม
นี่พวกฉันสองคนเนี่ยไม่ตายหรอกแต่แกเนี่ยกำลังจะตาย
ถูกต้องเพราะฉันเป็นมะเร็งแล้วสุดท้าย
นั่นมุกฉัน
อ๋อเหรออ๋อแล้วทำไมฉันต้องตาย
อ่ะถ้าแกไม่ถามให้ฉันรู้ภายในวันนี้เนี่ยนะเงินที่แกยืมฉันไปเนี่ยแกต้องเอามาคืนฉันวันนี้เดี๋ยวนี้
โอ้โหทำไมทำแบบนี้วะฮะ
ทางนี้
ทางนี้เหรอ ทำไมทำแบบนี้เนี่ยฮะ
อ้าวไม่รู้ล่ะทำไมเล่นแบบนี้แกจะยอมไหมล่ะ
ไม่
แต่เดี๋ยวก่อน
ทางนี้
นี่นิดนึงก็เอา
ถ้าคุณเต๋ ถามให้เราในตอนนี้
อืม
ทางคุณเป็ดจะลดหนี้ให้คุณเต๋าครึ่งหนึ่ง
อืม
ใช่
ถามเลย
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
คุณเป็ดครับผมประทับใจมากเลยครับ
เดี๋ยวก็เคลียร์กับไอ้นี่ก่อน ไอ้ไก่ เอาจริงเหรอถามกูก่อนดิ
ดีดิทำไมเดี๋ยวไม่เห็นด้วยกับฉันเหรอ
คือ เห็นด้วยก็ได้จ้ะ
ก็แค่นั้น เอาเป็นว่าถ้าเต๋าไปถามพี่ฟาง
อืม
แล้วพี่ฟางยอมบอกเป็ดจะลดหนี้ให้เต๋าครึ่งหนึ่ง
ณจุดๆนี้นะครับผมบอกทุกท่านเลยนะฮะว่าขอให้ทุกท่านชิวๆกันไปเลยนะครับผม
โอ้โห
โอ้
เพราะผมเนี่ยเดี๋ยวจะเดินไปถามให้แน่นอนครับผมขอบคุณมากครับ
ไอ้นี่หน้าเงิน
หน้า
เป็ด เอานะสมมุติว่าถ้าไอ้เต๋ามันเข้าไปถามพี่ฟางแล้ว
อืม
นอกจากพี่ฟางไม่ยอมบอกความจริงและแถมยังโมโหที่พวกเราอะไปเผือกเรื่องส่วนตัวของแกจะเกิดอะไรขึ้นวะ
มันก็โดนไล่ออกไง
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวไม่งั้นฉันก็ถามไม่นานแล้วสิ
เออใช่
ไปนะไป เร็วๆ
พี่ฟางครับ พี่จะรับเหล้าเพิ่มไหมครับ
ไม่เอาแล้วล่ะ วันนี้พี่ดื่มแค่นี้พอ ไปทำงานเถอะ
ได้ครับ พี่ฟางครับ คือผมมีเรื่องอยากจะถามพี่สักหน่อยครับ
ได้ถามมาสิ
คือว่า คือผม
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรจะถามก็กลับไปทำงานไป
โอเคได้ครับพี่
เฮ้ย
พี่ฟางครับ คือผมอยากจะถามพี่ว่าทำไมพี่ถึงมานั่งดื่มเหล้าคนเดียวทุกๆคืนวันวาเลนไทน์ด้วยครับ
อยากรู้จริงๆเหรอ
นิดหน่อยครับพี่
ถ้าอยากรู้เนี่ย ก็ไปเอาแก้วช็อตมาให้พี่20ช็อตแล้วก็เอาขวดเหล้าของพี่มาให้ด้วยนะ
เออ พี่จะมาเอามาขายเหรอครับ
อยากรู้คำตอบไม่ใช่เหรอ ไปเอามา ช้าไม่ตอบนะ
โอ้ยดูแต่ละช็อตดิแก
ไก่ขอ
จิตใจเขาทำด้วยอะไรนั่นน่ะ
เออ
ถ้าเกิดว่าเธออยากจะรู้เรื่องพี่ ก็แข่งกินช็อตกับพี่ ถ้าเธอชนะพี่ พี่จะตอบคำถามเธอ
เอาเลยเต๋าแค่นี้เอง
แค่นี้เอง ไอ้เป็ดมึงมากินแทนกูไหมล่ะ
โอ้ย ก็สะบัดแรงไม่ได้เดี๋ยวหนังปากก็ตีหน้าฉันแตกหรอก
จะบ้าแล้วหนังปากนี่หนังยาง
โอเคพี่ ผมรับคำท้าพี่
ต้องอย่างนี้ดูวะ
โอเค ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว เป็ดกับไก่เป็นกรรมการด้วยนะ
โอ้ได้ครับ
ได้เลยค่ะเอาเป็นว่าถ้าผู้เข้าแข่งขันทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้ว เตรียมตัว ระวัง ไป
เอาละครับเอาละครับฝ่ายชายฝ่ายไม่ยอมครับออกตัวไปก่อนครับยกแก้วแล้วครับยกแก้วขึ้นมากระดกไปแล้วครับผม
โอ้ยยังไงแล้วฝ่ายหญิงก็ไม่บอกเหมือนกันยกเข้าไปอยู่ดูนะเอื้อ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 
ฝ่ายชายไม่ยอมจ้วงตามจ้วงตามขึ้นมาจ้วงตามขึ้นมากระดกแก้วสองไปแล้วตอนนี้แก้วสามกำลังยิงตามมาจ้วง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 
ฝ่ายหญิงแอบมองหน้านิดหนึ่งแอบมองหน้านิดหนึ่งด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นเจ้าของร้านเขาจะยอมหรือเปล่ายอมหรือเปล่ายอมหรือเปล่าไม่ยอมยกตามไปยกตามไปยกตามไป
ไอ้เต๋าฝ่ายชายไม่ยอมงอแก้วแล้วหยิบขึ้นมาจกเข้าไปจกเข้าไปตกเข้าไปตกน้ำเข้าไปโอ้ยตกน้ำกระจายกระจายไปแล้วครับตอนนี้อ้วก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 คืนแล้วหมดเลยคืนไม่หมดคืนไม่หมด
เฮ้ยฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงด้วยศักดิ์ศรีและราชินีกินเพียวเธอจะยอมหรือไม่โอ้โหไม่ยอมขอแป๊บจริงๆเลยทีเดียวคนเดียว
โอ้ยฝ่ายชายไม่ยอมไม่ยอมครับไม่ยอมหยิบทีเดียวสองแก้วเลยครับหยิบสองแก้วกระดกเลยครับสองแก้วเลยสิสองแก้วไปเลยสองแก้วไปเลยครับสองแก้วกระดกแล้วครับกระดกกระดกโอ้โห สุดยอดสุดยอด
เขาจะยอมหรือไม่เขาจะยอมหรือไม่ฝ่ายหญิงฝ่ายหญิง
ความจำเป็นที่เราต้องเดินทางช่างมีเหตุผล กี่วันสุขล้น ถึงวันต้องจากเพิ่งรู้การเฝ้ารอ นั้นมันว่างเปล่า แค่ไหน วันเวลาผ่านไปปฏิทินนับวันเปลี่ยนผัน แต่ในใจฉันบอกช้าเกินไป หลับฝันยังละเมอ ถึงวันได้เจอ โอ้ ที่ตรงนั้น เป็นเช่นไร จะเหงาหรือเปล่า เมื่อเธอหลับตาไร้ดาวมืดมน หนึ่งใจทุกทน หนึ่งใจของคน ที่ไม่ชิน ยิ่งคิดถึงเพียงแค่เธอฝัน เราเจอกันในนั้น แค่เราคิดถึงกัน ก็พบความสุขเสมอ ฉันและเธอ กันและกัน ไกล กว่าที่ตาจะเห็น กว่าความจริงที่
ชนะแล้ว คุณฟางต้องตอบแล้ว
พี่
เฮ้ย
ตอบอ่ะ
ผมชนะ ฟัง ตอบผมมาผมอยากรู้
เมาแล้วลาไม่คิดกากเลยพี่เพิ่มมันไม่เรียกเลยหาเรื่องโดนอะไรออกซะแล้วมึงนี่
วันนรกอิ่มแล้วพอแดกกระบาล
ไม่ให้เรียกพี่ให้เรียกที่รักไงวะ
ใครจะตีปากแตก อย่าไปถือสามันนะครับพี่ฟาง
เฮ้ยจับไมค์ไม่ต้องปล่อย ตอบผมมาด้วย
เธอก็เหมือนกันนะ รักใครเนี่ยก็พูดออกไปซะอย่างน้อยคนที่เขาได้ฟังอ่ะเขาก็รู้สึกดีนะที่มีคนบอกรักเขา
สวัสดีค่ะ วันนี้วิวีและวาวานะคะ มีผลิตภัณฑ์จะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือ
สบู่ออร่ามีค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังฮิตมากเลยค่ะ
ยิ่งใช้ยิ่งสวยค่ะ
ยิ่งขายยิ่งรวยนะคะ ใครสนใจนะคะ สมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยตอนนี้นะคะ
ใช่กดแชร์คลิปพวกเราด้วยนะคะ
ออร่ามี เพราะผิวที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของความสวย
แพรก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Seven Day Love Series นะคะ ทางช่อง 15 plus Channel ค่ะ เป็น channel แรกของ YouTube ที่ผลิตซีรีส์ในประเทศไทยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็แฟนเพจตรงนี้ด้วยนะคะ
วันเวลาผ่านไปปฏิทินนับวันเปลี่ยนผัน แต่ในใจฉันบอก
ร้านเนี้ย มันไม่ได้เกิดจากพี่คนเดียว
อ้าว
เมื่อ10 ปีก่อน พี่เซ้งร้านนี้พร้อมกับผู้ชายคนหนึ่งโดยบังเอิญ ด้วยความจำเป็น เราต้องมาเป็นเจ้าของร่วมกัน แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า พี่ ต้องการเปิดร้านเหล้า แต่เขา อยากจะเปิดร้านกาแฟ บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ ตอนกลางวันเนี่ยเราจะเปิดเป็นร้านกาแฟ ส่วนตอนกลางคืนก็จะเปิดเป็นร้านเหล้า แต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไว้อะ เพราะว่าความแตกต่างของเรา มันมีเยอะมากเลยเพื่อนพี่อะ เอาดวงของเราสองคนไปดูแล้วก็บอกเลยบอกว่า ดวงเราทำงานร่วมกันไม่ได้ ดวงเราไม่เข้ากัน พี่เนี่ยชอบความโก้หรู ส่วน เขาอะ อยากได้แบบสบายๆมัน ดูแตกต่างกันมากเลยอะ
อืม
ต่างคนอะก็ต่างอยากจะเอาชนะกันเพื่อให้ได้ร้านอย่างที่ตัวเองฝันไว้ กำแพงอิฐพวกเนี้ย ก็ของพี่ กล่องไม้พวกนั้นเนี่ย ก็ของเขา โต๊ะโครงสร้างเหล็กเนี่ย ก็ของพี่ ผนังต้นไม้อันนั้นเนี่ย ก็ของเขา มีอย่างเดียวอะที่เราเห็นตรงกัน ก็คือกระดานดำอันนั้น เพราะว่าเราคิดว่า เราอยากจะให้คนที่มาร้านเรามาเขียนระบายบนกระดานดำ ในสิ่งที่เขาไม่กล้าบอก มันก็แปลกนะ ดูๆไปแล้วของทุกอย่างในร้านเนี้ย มันก็เข้ากันได้ดี ไม่เหมือนเราอะ ที่เข้ากันไม่ได้เลย ไลฟ์สไตล์ก็คนละอย่าง แม้แต่ดวงเนี่ยยังบอกเลย ว่ายังไงเราก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ แต่คงเป็นเพราะว่า เราทะเลาะกันบ่อย
อืม
มันก็เลยทำให้เราอะ รู้จักตัวตนของกันและกัน เราก็เลยตกลงที่จะเป็นแฟนกัน ก่อนเที่ยงคืนของวันวาเลนไทน์
อืมเยี่ยมมาก
แต่เมื่อ5 ปีที่แล้ว เขาจากพี่ไปเพราะอุบัติเหตุ พี่เลยมานั่งอยู่ที่นี่ ทุกวันวาเลนไทน์
อืม
เพื่อที่จะ นึกถึงความทรงจำดีๆกับเขา ไอ้เรื่องกินเหล้าเมื่อกี้ พี่เป็นคนพาเขาเองแหละ
เอ้า อืม
ขอบคุณเธอมากนะ ที่มานั่งกินเหล้ากับพี่ ทำให้พี่อะ นึกถึงวันเก่าๆ
ความจำเป็นที่เราต้องเดินทางช่างมีเหตุผล กี่วันสุขล้นถึงวันต้องจากเพิ่งรู้การเฝ้ารอนั้นมันว่างเปล่า แค่ไหน วันเวลาผ่านไปปฏิทินนับวันเปลี่ยนผัน แต่ในใจฉันบอกช้าเกินไป หลับฝันยังละเมอ ถึงวันได้เจอ โอ้ ที่ตรงนั้นเป็นเช่นไร จะเหงาหรือเปล่า เมื่อเธอหลับตาไร้ดาวมืดมน หนึ่งใจทุกทน หนึ่งใจของคน ที่ไม่ชิน ยังคิดถึงเพียงแค่เธอฝัน เราเจอกันในนั้นแค่เราคิดถึงกัน ก็พบความสุขเสมอ ฉันและเธอ กันและกัน ไกล กว่าที่ตาจะเห็น กว่าความจริงที่เป็นอย่างน้อยยังมีความฝัน พอได้ทำให้คืนอ้างว้าง อีกคืนได้ผ่านพ้นไป การเดินทางที่นำพาให้เราสองคนห่างไกล ห่างกันเพียงไหนแค่ระยะทางถ้าวัดด้วยหัวใจ ก็แค่หลับตา โอ้ ที่ตรงนั้นเป็นเช่นไร จะเหงาหรือเปล่า เมื่อเธอหลับตาไร้ดาวมืดมน หนึ่งใจทุกทน หนึ่งใจของคน ที่ไม่ชิน ยังคิดถึงเพียงแค่เธอฝัน เราเจอกันในนั้นแค่เราคิดถึงกัน ก็พบความสุขเสมอ ฉันและเธอ
อ๋อ
อ่ะ กินชาร้อนๆก่อนสิ แก้เมาได้นะ
ขอบคุณครับพี่
กินเหล้าไม่เก่งเนี่ย มารับคำท้าพี่อีก เธอเนี่ยนะ นิสัยเหมือนแฟนพี่จริงๆเลย
โอ้ยแต่ก็ ผมเนี่ยนับถือความรักของพี่กับแฟนพี่มากๆเลยนะครับ
จะมานับถืออะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีอะไรได้ไงพี่ ก็พี่เล่นจำแฟนพี่ได้ด้วยแล้วพี่ก็ยังกลับมานั่งกินเหล้าที่นี่ทุกปีเลยอะ สุดยอดเลยพี่
ก็ที่นี่มันลานพี่ ไม่ให้พี่นั่งที่นี่ไปนั่งที่ไหน แต่ว่าไปแล้วอ่ะ พี่เสียดายมากกว่านะ
เสียดายอะไรครับ
ก็เสียดายที่พี่ น่าจะบอกแฟนพี่ เร็วกว่านี้ว่าพี่รักเขาอะ เรามัวแต่ทิฐิแล้วก็ทะเลาะกัน ถ้าเกิดว่าพี่ บอกรักกันเร็วกว่านี้ระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมามันคงจะมีภาพความทรงจำอะไรดีๆเยอะเลยอะ เธอก็เหมือนกันนะ รักใครเนี่ย ก็พูดออกไปซะ จริงๆความรักอะ มันไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลหรอกว่าเรารักเขาเพราะอะไรเขารักเราเพราะอะไร ดวงเราจะเข้ากันไหม รักก็บอกไปเลยว่ารัก อย่างน้อยคนที่เขาได้ฟังอ่ะเขาก็รู้สึกดีนะที่มีคนบอกรักเขา ถ้าเกิดว่าคิดได้ ก็รีบทำล่ะ เจอกันอยู่ทุกวัน แม้ว่าจะมีเวลาไม่มากแค่เปลี่ยนกะ พี่ว่าเธอน่าจะมีเวลาบอกเขานะ พี่กลับบ้านก่อนดีกว่า วันนี้กินไปเยอะอ่ะ อื่นๆละ ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะ
ครับ
<laughs> ไปละ
สวัสดีครับ
<laughs>
สา
นอนไม่ค่อยหลับอ่ะ พอตื่นมาก็นึกขึ้นได้ว่าต้องมาเก็บของที่ตกแต่งร้าน แล้วก็คิดว่านายต้องเก็บอยู่คนเดียว ก็เลยมาช่วย
ความจำเป็นที่เราต้องเดินทางช่างมีเหตุผล กี่วันสุขล้น ถึงวันต้องจากเพิ่งรู้การเฝ้ารอนั้นมันว่างเปล่า แค่ไหน วันเวลาผ่านไปปฏิทินนับวันเปลี่ยนผัน แต่ในใจฉันบอกช้าเกินไป หลับฝันยังละเมอ ถึงวันได้เจอ โอ้ ที่ ตรงนั้นเป็นเช่นไร จะเหงาหรือเปล่า เมื่อเธอหลับตาไร้ดาวมืดมน หนึ่งใจทุกทน หนึ่งใจของคน ที่ไม่ชิน ยิ่งคิดถึงเพียงแค่เธอฝัน เราเจอกันในนั้น แค่เราคิดถึงกัน ก็พบความสุขเสมอ ฉันและเธอ กันและกัน ไกล กว่าที่ตาจะเห็น